สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดกันในเกม Minecraft นะฮะ โอเค วันนี้ ผมกะว่าผมจะลงไปขุดแร่นะ เนื่องจากว่าทรัพยากรแร่ของผมอ่ะ มันเริ่มเริ่มจะหมดไป แล้วในระในระหว่างเดียวกันผมก็จะได้ไปหาบ่อลาวาด้วย จริงๆแล้วที่ผมไปขุดแร่เนี่ย ผมยังไม่เจอลาวาเลยนะฮะ งั้นผมต้องเอาที่ขุดเพชรไปด้วยอ่ะ อืม เอาไงเดีย ถ้าเจอบ่อลาวาแล้วค่อยขึ้นมาเอาที่ขุดเพชรก็ได้เนาะ ก็ไม่เสียหายอะไร โอเค งั้นเราทำที่ขุดก่อนนะฮะ มีที่ขุดหินอยู่ ประมาณนี้ เราอาจจะไม่ใช้จนหมดก็ได้ นี่ถามว่าอันนี้ผมเอามายังไง ย้อนกลับไปดู <laughs> อี พี ที่แล้วผมขโมยมานะฮะ นั่นไม่สำคัญหรอก แต่สิ่งที่สำคัญนั่นคือมันใช้ยังไงอะเหรอ เมื่อที่ขุด ใกล้จะพังแล้วนะฮะ เอา เอาที่ขุด เราสา เราสามารถเอาที่ขุดมาซ่อมได้ ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อ อุปกรณ์อะไรก็ตามนะฮะ ที่มันใกล้พังแล้ว แล้วเกิดเอามาบวกกันเนี่ย มันจะ มันจะเป็นการซ่อมนะฮะ เดี๋ยว ในนี้มันซ่อมไม่ได้เหรอ ในนี้ก็ซ่อมได้นะฮะ แต่อันนี้มัน เพื่อความสะดวกสบายไง แต่อันนี้เราแบบ นี่กดชิปได้เลย เออ นี่ก็กดชิปได้เหมือนกันนี่หว่า อะไรวะ นี่ มันเป็น ที่ enchant นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นที่ซ่อมของ ไม่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นหินก็ได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้มารวมกันก็แล้วกัน โอ้ มีเสียงด้วย เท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  ผมจะไม่คราฟที่ขุดหินเพิ่มนะ เพราะว่าผมต้องการแค่นี้พอ ผมจะเอาเหล็กมาใช้เลย ผมขาดกางเกงตอนนี้ จึ๊บ แล้วก็ เอาไปเยอะเลย เออ มันก็เยอะเกินไปนะบางที โอเค ขอเก็บหินก่อน ดินควรเอาไว้ไหนดีฮะ อ๋อ ไว้นี่ก็ได้ อืม gunpowder เก็บไป เออ ในระหว่างหลังไมค์เนี่ย ผม ผมไปอัปเดตเมืองมานิดๆหน่อยๆนะฮะ ไปขยายเมืองนะฮะ ซึ่ง วันเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำ ที่ enchant ด้วยนะฮะ แล้วก็ลงไปขุดเหมืองด้วย อืม นี่ผมก็ได้เลี้ยงวัวไว้ นี่ เยอะแยะมากมาย มีหลายรูปแบบ โอเค เสียง เสียงมันดังมากโอ้โห โอเค นี่ผมก็ปลูกข้าวขยายมาอีก มาอีกช่องหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ผมเอาไว้หมักปุ๋ย นิดๆหน่อยๆ ส่วนอ้อยนี่เดี๋ยวผมจะต้องเก็บอ้อยนะ นี่ปลูกยาวเป็นมังกรเลย การทำ เอ่อ ที่เอนชานมันต้องการเท่าไหร่วะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะครับ มันอย่างนี้เหรอ อืม ผมว่าเอาหินพกติดตัวไปด้วยก็แล้วกัน เผื่อระวัง เผื่อระหว่างเราลงเหมืองอะไรอย่างนี้ จะได้มีสิ่งที่ช่วยชีวิตเราได้ อันนี้คือชั้นหนังสือที่ต้องวางใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้างหลัง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ต้องการ สิบหก บล็อกในการทำชั้นหนังสือนะครับ โอเค ถามว่าทำไมผมเหลือเลเวลเจ็ดนะฮะ จริงๆแล้วผมตายมา โอ้ จริงๆผมไม่ได้ตายเพราะ monster ฆ่านะ ผมตกมาจากตรงนู้นอะ จริงๆแล้วผมกะว่าจะสร้างให้มันแบบเป็นบ้านหลังคาสวยๆในนี้เหมือนมันยาวแบบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างงี้ว่าหมู่หมู่บ้านเวทมนต์ มันกลายเป็นบ้านเวทมนต์ซะงั้นหลังคาแบบนี้ ยาวเฟ้ยเลย เสียงซอมบี้มันอยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญนั่นก็คือ เราจะลงเหมืองกัน เอิ่ม หนังวัว งั้นผมว่าทำหนังสือก่อนก็เลย ก่อนเลยก็แล้วกัน โอเค งั้นผมต้องการอ้อยในกล่องนี้ไม่เหลือไหม โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ วิธีการทำหนังสือนะฮะ ตามนี้เลย อืม ผมต้อง โอ้ โอ้ ผมต้องลงมือฆ่าวัวแล้วล่ะฮะ อ๋อ อุย อือ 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 ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันต้องการ หนังเท่าไหร่ถึงจะ คราฟชั้นหนังสือพอเนี่ย โอ้ ได้มาบล็อกหนึ่งจะบ้าตาย งั้นฆ่าๆไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ เอ่อ อาจจะเสียเวลานิดๆหน่อยๆนะฮะ ไม่นิดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สักครู่ครับ โอ้ย ข้าวมันโตเร็วมากๆ แต่ดีแล้ว ดีแล้ว โอเคครับ ผมว่าน่าจะหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย อู้ ได้มาเยอะเลย ผมไปนอนก่อนดีกว่าวะ ปึ๊บ โอเค มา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  หลอกให้ตายใจก่อน แล้วเราก็จะฆ่าพวกมัน มันมีความจำเป็นมากๆนะที่เราจะต้องฆ่ามัน โอเค อิชอือ อิชอือ อือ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  โอ้ย ต้องกระโดดตีอ่ะ ไม่งั้นไหนพวกนี้มันโดนสวีปปิ้งแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะหนีอะไรแบบนี้ โอ้ย โอ้ วัวจุก วัวจุก ได้มาเท่าไหร่เนี่ย อืม งั้นอีกสักหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ย ไปไหน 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 เออ มันโดนลูกวัวด้วยนี่หว่า แนะนำให้กระโดดตีนะฮะ เออ เออ โอ้ นี่แหละ มันจะโดนวัว มันจะโดนลูกวัวด้วย ต้องให้กระโดด กระโดดฟันมัน เออ อืม อืม จะหมดคอกอยู่แล้วเดี๋ยว เอาพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่ามันต้องการเท่าไหร่อ่ะ ในการทำชั้นหนังสือต้องการหนังวัว หนังวัวเท่าไหร่ งั้นไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็ได้มาห้าแล้ว รวมทั้งหมดเป็นหก ขาดทั้งหมดอีกสิบชั้น อีกสิบบล็อก อ้อยดูเหมือนอ้อยจะไม่พอนะฮะ ขุดไปก่อน ขุดไปก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ อืม อะไรที่มันร่วงนะฮะ อืม อ้อยมันโตเร็วมากๆเลยนะฮะ ไม่รู้จะโตเร็วทำไม รอบอ่าวเลยเนี่ย นี่ผมอัปเดตบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับคุณผู้ชม แค่เติมชั้นสองเข้าไปนะ บ้านทรง skinhead ไม่มีหลังคา เท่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 โอเค เพราะตอนนั้น ตอนนั้นผมหินหมดไง แล้วผมก็ไปขุดตรงนู้นทำนู้นนิดหน่อยแล้ว ก็ไปเปลี่ยนบันได เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม เอิ่ม พอแล้วไหมอ่ะ อ้อยมันก็โตเร็วอยู่แล้ว โอเค ไม่ต้องเก็บละ โอเค ยังอีก ยังอีก เออ เห็นมันหล่นไง ก็นิดนิดนิดหน่อย ก็หน่อยนึง ก็หน่อยนึง โอเค ผมคิดว่าน่าจะพอนะ เอ๊ะ หรือไม่พอ โอ้ ขาดอีกหก โอ้ ไม่น่าพออะ เฮ้ย เอาไงดีอะ วัวที่ผมเลี้ยงเนี่ยมัน ไอ้นี่อะ เฮ้ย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  มันเยอะไม่พออ่ะ อันนี้ได้มาแปดอันไหนลองดูสิ เออหนังสืออยู่ไหนวะ อ๋อ หาหนังสือไม่เจอ ขาดอีกสามบล็อก งั้นผมต้องการหนังทั้งหมดเก้า อืม เก็บไป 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 งั้น เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน โอเค ผมคิดว่าได้เวลาที่จะลงเหมืองกันแล้ว หิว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  กินก่อน กินก่อน ที่ขุดก็เยอะ งั้นผมขอทำโล่ด้วย จริงๆไม่ต้องทำเนาะ เราลงไปลึกอยู่ มันไม่เจอ monster อยู่แล้ว งั้นคราฟไปหน่อยก็ได้ เผื่อเจอดันไง โอเค จึ๊บ หินผมว่าเก็บไปเลยเดี๋ยว เอามาสิบบล็อกพอ เอาไว้ข้างนี้ เผื่อเราว่าเวลาเราขุดเงี้ย ลาวามันไหลอะไรประมาณนี้ โอเค มีอะไรอีกไหม เอาเหล็กเก็บ ใช่ อาหาร อาหารดูเหมือนจะอยู่ข้างบน นี่เดี๋ยวผมพามาดูข้างบน ยินดีนำเสนอ นี่ จริงๆเตามันเหลือนะครับ มาเยอะเกินตอนนั้น เอามาหมดเลย อย่างนี้จะเป็นระเบียงข้างนอก นะ มองเห็นทุกๆอย่าง โอเค เราได้เวลาไปกันเลย ผมขอเอาอาหารไปเพิ่มดีกว่า อุ้ย เผื่อไง เผื่อ เผื่อ โอเค จริงๆผมก็เคลียร์พื้นที่ไป หน่อยนึงแล้วแถวนั้นน่ะ แล้วก็บริเวณตรงนู้นด้วย นะฮะ ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่แบบจริงๆจังๆสักที โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย นี่ ถ้ำนี้ผมก็มา โอ้ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้มัน มาขายของให้กับเรา นี่คือพ่อค้าแห่งจุดเริ่มต้นของเราใช่ไหม เท่มาก นี่ผมได้ทำบันไดแล้ว เราทำตามสัญญานะฮะ ไม่ใช่รายการวันศุกร์อะไรนั่นนะครับ <laughs> ตามทำตามที่ผมบอกไว้จากคลิปที่แล้ว มันเดินแล้วมันติดหัวมาก คุณสามารถพิสดารทำให้คุณเจ็บได้ ไม่ได้นี่หว่า โอเคช่างมันเถอะ ไร้สาระมากๆพอแล้ว อันนี้เอมาเล่าผมก็ยังไม่ขุดสักทีนะ ผมรอให้ผมได้ฟอร์จูนก่อน แล้วผมจะมาขุดมัน ส่วน redstone นี้ เหมือนว่าเราได้เยอะอยู่แล้ว เรา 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 เราหา หามันเจออยู่แล้วนะฮะ ขุดๆไปเลย redstone เนี่ยต้องใช้ที่ขุดหินขุดเท่านั้นนะฮะ ติดอะไรวะ ตามนั้นเลย ขุด ขุดไป นะ วันนี้จะเจอบ่อลาวาหรือเจอเพชรไหม ก็เอาใจช่วยไปพร้อมๆกันนะฮะ แต่ถ้าอยากจะช่วยผมมากกว่านี้ คุณกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไป นะครับ โอเค อย่าดูอย่างเดียวนะจ๊ะ กดไลค์ กด Subscribe ด้วย ผมรักทุกคนอยู่แล้ว เออ ใช้นี่ก่อนแล้วกัน จึ๊บ เดี๋ยวผม ต้องฟังเสียงลาวา โอ้ มีเสียงลาวาด้วยคุณเห็นไหม ตรงล่าง ล่างซ้ายอะฮะ ไปตรงล่างขวาอะ ตรงล่างขวาอะ มันจะเป็นซับไตเติลอยู่ฮะ มันเป็นเสียงลาวา อู้ เมื่อกี้มันขึ้นเสียงลาวานะ ดูเหมือนว่าจะ นี่ไงลาวาป๊อป โอเค ผมคิดว่าข้างหน้าน่าจะมี น่าจะมีอยู่ ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ก็ขุดไปนะฮะ เมื่อกี้ที่ผมยังไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เราขุดไปเรื่อยๆ มันอาจจะน่าเบื่ออย่างเงี้ยแหละฮะ ระหว่างนี้เล่าอะไรให้ฟังดี เล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังดีล่ะ เออ ไม่มีเรื่องเล่าซะด้วย พูดอะไรไม่ค่อยเก่งอยู่ละ พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ แต่รู้ว่าเธอชอบอะไร ถุย ไม่ใช่ โอ้ จังหวะนี้เราเจออะไรด้วย เจอถ่าน ถ่านนี่ยังถือว่าเบานะฮะ ในการลงเหมืองเนี่ย ถ้าเจอถ่านเนี่ย โอเค เมื่อไหร่จะพังมัน โอ้ อยากใช้ที่ขุดเหล็ก อยากใช้ที่ขุดเหล็กแล้ว แต่เราก็ประหยัดนิดนึง อึ๊บ อู้ เจอ redstone อ้อ พัง อึ๊บ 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 ไม่เจอลาวาเลยแฮะ ลาวาหาจากไหนอะคุณผู้ชม ก็ต้องในถ้ำ หนึ่งเลยคือถ้ำ เราไปหาในนรกก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่สามารถขุด ไออะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร obsidian ได้ อืม ถือเราสร้างประตู Nether โดยที่เราไม่ต้องใช้อะไรขุดอะ เราก็ต้องหาลาวาอยู่ดี จริงไหม เออ งั้นหาให้เจอก่อนก็แล้วกัน โอ้ย กาเวล เออ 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 ผมคิดว่าลาวาต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆ ลาวามันมีเยอะ มันมีหลายที่ ไม่เจอจริงๆเหรอลาวาเนี่ย เอ๊ะ โอ้โห ตกใจ นึกว่าแสงแห่งลาวา เราขอเจอแบบลาวาดีๆนะ เราไม่แบบ ไม่ได้แบบเจอแบบอาบลงมาอย่างงี้ไม่เอานะ ขุดไปด้วยความว่างเปล่าแล้วเคว้งมากๆ เหงาเหลือเกิน งั้นผมขออนุญาตใช้ที่ขุดเหล็กเลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะผมขี้เกียจขุดมากๆเลย นี่ เพิ่มความไวในการขุด เพิ่มความไวให้กับชีวิตของเรานะ เราต้องมี The Fast ในหัวใจนะฮะ คุณผู้ชม ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องอยู่ในไบโอม Mountain นะฮะ ไบโอมนี้แร่เยอะนะฮะ เอิ่ม ขุดตรงนี้ก่อน งั้นผม เอิ่ม ผมขุดแบบนี้ก่อนเลยดีไหม ขุดไปหมดเลยแหละ เพราะผมต้องการหินด้วย ช่วงนี้หินที่บ้านผมมันขาดแคลนนะฮะ จริงๆหินมันไม่ มันไม่ควรเป็นสิ่งที่ขาดแคลนนะฮะคุณผู้ชม ดินด้วย เออ ดินก็ไม่ควรขาดแคลน ควรจะมีพกไว้ มันคือ ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์ฉุกเฉินยังไงล่ะ อ่า คิดซะว่าเรามาขุดแร่ด้วยนะฮะ เรามาเตรียมการสำหรับทำที่ Enchant ด้วยนะฮะ โอเค ผมยังไม่เคยขุดแร่ให้คุณผู้ชมดูเลยนี่หว่า คลิปนี้นั่นแหละครับ มาขุดแร่ ตอนผมเล่นนอกรอบผมมาขุดนิดๆหน่อยๆเอง มาขุดนิดเดียว แต่มันดันเจอเพชรเนี่ยรวยรวย มันดันรวยกันไปซะก่อนนะ เออ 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 มีอะไรไหมจ๊ะเอ๋ไม่มี ปักไฟ ขุด อ๋อ การขุดนี่จะต้องเว้นระยะสองบล็อกนี่นะฮะ นี่ สองบล็อก แล้วก็มาขุดอีกช่องหนึ่ง อันนี้การ การขุดแบบเนี้ย ทำให้คุณมีโอกาสเจอเพชรขึ้นมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเก้า อีกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะหายไปในระหว่างแบบว่า บางทีมันอาจจะอยู่ข้างบนนี้ หรือบางทีอาจจะอยู่ข้างบนนี้ เราไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาขุดกันอย่างนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมขุดแบบไหน แต่ผมขุดแบบนี้นะ โอเค ทำไมมันโล่งอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ฝั่งเนี้ย เนี่ยมันก็โล่งเหมือนกัน โอ้ย โล่งจังคะ เปิดซับไตเติลคือ เปิดแรกๆเมื่อกี้ทำไมถึงมันขึ้นลาวา ลาวาปะทุ ตอนนี้ไม่มีเลยเงียบเลยเนี่ย ได้ยินแต่เสียง footstep เสียง item เออไม่ใช่ เนี่ย อ๋อ นี่ไงมีเสียงลาวาด้วยครับคุณผู้ชม ตรงซับซับไตเติลบริเวณทางด้านขวาผมอะ ทางล่างล่างขวาเนี่ย จะมีเสียงเท้าเดินของผมด้วยนะฮะ ผมไม่เจอลาวาจริงจัง โอเค อืม ไม่เจอลาวาเลยเหรอ ฮัลโหล งั้นที่ขุดนี้พังเราขึ้นไปข้างบนเลยก็แล้วกัน มันไม่เจออะไรเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ ที่ขุดแตกไปที่เรียบร้อย โอเค งั้นผมขึ้นไปข้างบนก่อนก็แล้วกัน เพื่อเป็นการปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะฮะ อือ อ่า โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้ มืดพอดีเลย ไม่ได้มืดพอดีหรอกฮะ มันมืดเลย โอเค งั้นผมขอไปนอนก่อนก็แล้วกันนะครับ อุ้ย คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้าน บ้านทรง skinhead มีความดูดีอยู่แหล้ว โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนที่เข้ามาดูนะฮะ อย่าลืมกด sub กดไลค์ ให้ผมด้วย นะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบ ผมเล่น survival เนี่ย ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงชอบกันหรือไม่ชอบ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ <laughs> กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะ อย่าลืมติดตามล่ะ บ๊ายบาย